เรียนถามนิดนึงสิคะตอนนี้ทางช่องจอมเป็นยังไงบ้างคะ
สถานการณ์ช่องจอมในส่วนของตัวไหนครับอาจารย์ครับ
ไม่ผู้คนนะคะอยู่แล้วเป็นยังไงบ้างคะสงบเรียบร้อยไหม
ก็ ก่อนอื่นต้องขอบคุณพี่ๆทหารในพื้นที่นะครับที่สร้างความมั่นใจว่าเราอยู่อย่างปลอดภัยนะครับพี่ๆทหารเนี่ยให้ความอบอุ่นมั่นใจได้เต็มที่เลยนะครับ ส่วนสถานการณ์ทางการค้าเนี่ยก็ซบเซานะครับเงียบเพราะว่าประชาชนไม่สามารถเดินทางไปมาหาสู่กันได้นะครับ
ค่ะ
จริงๆด่านช่องจอมเนี่ยเรายังไม่ได้ปิดนะครับเราใช้คำว่าเราจำกัดพื้นที่เราจำกัดยานพาหนะและประชาชนเข้าออก แล้วก็ยังมีความมนุษยธรรมในการให้นักเรียนแล้วก็ทางการแพทย์ในการเข้าออกได้เหมือนเดิมนะครับอันนี้คือสถานการณ์ล่าสุดของช่องจอมจังหวัดสุรินทร์เราครับ
ค่ะต้องเรียนถามท่านวีรศักดิ์ค่ะในเมื่อผู้คนเข้ามาน้อยนะคะมันดูเงียบๆอย่างนี้แล้วพ่อค้าแม่ค้าในฝั่งเราล่ะคะจะได้รับผลกระทบไหมคะข้าวของตุนไว้ขายไม่ได้ทำไงคะ
เบื้องต้นถ้าเป็นพ่อค้าขณะที่มีการส่งสินค้าออกก็เขาเตรียมตัวตั้งนานแล้วครับว่าสถานการณ์มันน่าจะมาถึงจุดนี้นะครับก็สต็อกสินค้าก็คงไม่เยอะแต่สงสารแม่ค้านะครับที่เป็นคนไทยหรือแม้กระทั่งแม่ค้าที่เป็นคนกัมพูชาที่มาขายของอยู่ที่ตลาดช่องจอมนะครับก็เงียบเหงาได้พอสมควรเลยจากวันหนึ่งเขาขายได้วันละสัก 3-4 พัน 5,000 ก็จะเหลือแค่วันละ 200-300 ซึ่งณวันนี้เนี่ยร้านค้าที่อยู่ตามตลาดช่องจอมที่อยู่ใกล้ๆชายแดนเนี่ยก็ปิดตัวไปพอสมควรนะครับ
ค่ะท่านวีรศักดิ์คะแล้วถ้าเกิดพ่อค้าแม่ค้านะคะขาดทุนค่ารายได้ไม่พอกับรายจ่ายค่าเช่าแผงค่าเช่าร้านค่าน้ำค่าไฟไม่มีเราจะต้องช่วยเหลือดูแลคนฝั่งเรายังไงคะ
เบื้องต้นนะครับทางผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์นะครับก็มีการกระจายสินค้าเรื่องไม่ว่าสินค้าเกษตรให้มาขายในพื้นที่ในจังหวัดสุรินทร์เราได้นะครับ ผมว่าตรงนั้นก็น่าจะช่วยได้พอสมควรแล้วก็พยายามมีบางส่วนที่เป็นภาคเอกชนก็อุดหนุนสินค้านะครับที่เป็นชายแดนเพื่อไปบริจาคสิ่งของบ้างเพื่อไปจับจ่ายใช้สอยมันก็จะช่วยได้ระดับหนึ่งนะครับแต่ในระยะยาวผมว่ามันต้องมีการแก้ไขในระดับนโยบายนะหารือกันให้รวดเร็วมากกว่านี้นะครับไม่งั้นเดี๋ยวก็คงจะซบเซาไปเรื่อยๆมันจะยากซึ่งจริงๆเนี่ยมูลค่าการซื้อขายของด่านชายแดนจังหวัดสุรินทร์เราเนี่ยค่อนข้างจะสูงนะครับเรากำลังผลักดันในการสร้างด่านศุลกากรแห่งใหม่เพื่อตอบสนองเรื่องตัวเลขเศรษฐกิจนะครับเรื่องการค้าการขายและการท่องเที่ยวครับทางการแพทย์การศึกษาในอนาคตด้วยถ้าเหตุการณ์ปกตินะครับผมว่าด่านชายแดนช่องจอมเนี่ยยังมีศักยภาพเพียงพอครับ
ค่ะ เรียนถามคุณวีรศักดิ์เพิ่มนะคะโดยปกติแล้วผู้คนแถวนั้นเขาก็คงเป็นญาติพี่น้องกันทั้งสองฝั่งนะคะตอนนี้เนี่ยสถานการณ์ค่ะรู้สึกว่าเป็นยังไงบ้างคะคนฝั่งโน้นเขาก็กลับบ้านกันไปหมดไหมคะแล้วคนฝั่งเราที่ไปอยู่ข้างโน้นก็รีบกลับมากันไหมคะหรือยังอยู่กับปกติคะ
ณวันนี้ครับสถานการณ์เรื่องแรงงานหรือประชาชนทั้งสองฝั่งมีสองประเด็นนะครับประเด็นแรกเนี่ยผู้ที่ใช้แรงงานเนี่ยผมมองว่า เขาจะกลับไปอยู่ประเทศเดิมเนี่ยน้อยมากนะครับจริงๆค่าแรงที่เขาได้จากเรา300กว่า400นี่ครับเป็นอาชีพพวกแบกหามกรรมกรเนี่ย อยู่ทางนี้เขาสามารถเลี้ยงครอบครัวได้สามารถส่งเงินกลับไปที่กัมพูชาได้
อืมดีกว่า
แต่ถ้าเขากลับไปกัมพูชาเมื่อไหร่เนี่ยผมว่าอย่างที่ เราคุยกับภาคแรงงานเขาบอกกลับไปก็ไม่รู้จะทำอะไร รับประทานทำอะไรกิน
ไม่รู้จะทำอะไรกิน
อยู่ที่เนี่ยเขายังพอหาเลี้ยงครอบครัวได้นะครับนี่คือสถานการณ์ปัจจุบันดังนั้นเนี่ยผมว่าแรงงานเนี่ยถ้าไปไม่ได้เนี่ยเขาไม่กลับประเทศเขาหรอกครับเขาอยู่ฝั่งนี้สบายกว่าแล้วก็อบอุ่นกว่านะครับส่วนตัวในอนาคตที่มันจะเกิดขึ้นหรือแม้กระทั่งปัจจุบันนะครับ ก็มีความหวาดวิตกระวงระแวงซึ่งกันและกันเนี่ยสุดท้ายเนี่ยถ้ามันช้าหรือเนิ่นนานเนี่ยผมว่าในพื้นที่ จากที่สนิทกันจากที่คุยกันเป็นพี่เป็นน้องกันก็จะเริ่มกลัวกัน นี่พึงพูดถึงในอนาคตข้างหน้าเนี่ยถ้ายังเป็นอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆผมว่ายังไง เลือดรักชาติของเขาก็คงจะมีของเราก็คงจะมีเราอยู่ด้วยกันนานๆเข้ามันอาจจะมีความหวาดระแวงพอสมควรนะครับในอนาคตนะครับอาจารย์
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ